เรียกว่าแม้จะถูกจับตามองเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องนักแสดงโตโน่ภาคิน และนางเอกสาวน้องณิชา ณัฐณิชา
แต่มิตรภาพความสัมพันธ์พี่น้องเพื่อนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะล่าสุดค่ะต้องตาน้องสาวของโตโน่ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความอวยพรวันเกิดน้องณิชา ซึ่งก็ต้องบอกว่าต้องตาน้องสาวของโตโน่ก็สนิทกับน้องณิชามากๆค่ะ โดยต้องตาก็ได้โพสต์ข้อความว่า Happy Birthday ณิชา you have my back ด้านน้องณิชาก็ได้เข้ามาตอบกลับเป็นอีโมจิรูปหัวใจค่ะ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาร่วมอวยพรและให้กำลังใจณิชามากมาย บอกให้เข้มแข็งก้าวผ่านและมีความสุขมากๆ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้กับน้องณิชาค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ